บางอันนี้ผมเห็นอันนี้มาประมาณสิบปีแล้วนะ OI นะครับสิบปีแล้วผมเข้าใจแล้วว่าคือตลาดมันมันได้ด้วยแนวราคา มันได้ด้วยผลประโยชน์ของของใครบางคนนะครับ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าตรงนั้นจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ เราจะรู้แค่ว่าตรงนี้มีผลประโยชน์เยอะนะครับ แต่ผลประโยชน์นั้นเนี่ยเป็น OI ของใครเราไม่สามารถรู้ได้ลึกขนาดนั้น ถ้าผมถ้าผมรู้ว่าเป็น OI ของใครเช่นโซนราคานี้นะครับเป็น OI ของ Goldman Sachs โอเค ผมก็ไม่ต้องเทรดแล้ว ผมก็ซื้อตามเขาไปเลยอย่างเงี้ยนะครับแต่เราไม่รู้ขนาดนั้นนะครับแล้วตลาดก็ไม่ได้ให้รู้ขนาดนั้นนะแล้วก็เราจะตีความก่อนว่าแบบแบบ basic ก่อนว่าทรงทรงที่เห็นนะครับคือทรงแนวรับแนวต้านที่เกิดจากพฤติกรรมธรรมชาติของตลาดก่อนก็คือทุกยี่ห้าของทองคำนะครับ หรือจะเป็นสินค้าอื่นๆก็จะเป็นน้ำมันน้ำมันอะไรพวกนี้ก็จะมีแนวรับแนวต้านนะครับระยะของเขา ซึ่งใน CME มีหลายสินค้านะครับ ถ้าใครสนใจไปไปลองทำวิจัยดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามีหลายสินค้ามากเลยดัชนีดัชนีมีหมดนะครับ แล้วทรงของเขาก็จะเป็นตามพฤติกรรมแบบนี้แหละนะครับ ที่อยู่ใน heat map แบบนี้จะเป็นคล้ายๆกันนะครับ
จุดราคาที่เราจะเข้า ถ้าจะเข้าให้มันได้เต็มๆเนี่ย เรารู้แล้วว่าโอเคแหละ จะ buy ก็ buy ตรงนี้ใช่ไหมนะครับ buy ตรงนี้อ่า buy ตรงนี้นะครับ ถ้าจะ sell เนี่ยก็จะต้อง sell sell ตรงจุดนี้นะครับเพราะใครทำวิจัยเรื่องของ visualization encoding โซนราคาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ คุณจะเทรดเอาแค่ท่าแรกนะ เอาแค่ท่าแรกเนี่ยท่าเดียวโซนเทรดเนี่ยจากพฤติกรรมราคาจาก option มาใส่ตัวกราฟฟิวเจอร์ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ คุณจะเทรดดีขึ้นดีขึ้นยังไงคือหนึ่งคุณรู้ว่าคุณจะโดนลากไปเท่าไหร่ โดยที่เราไม่ดันทุรัง ผมเชื่อนะคนที่เทรดทองคำหลายคนอ่ะเป็นเหมือนผมเหมือนกันก็คือว่าสมมุติว่าเราเข้าออเดอร์ sell นะนะ sell ตรงนี้นะ แล้วพอกราฟเนี่ยกราฟดันขึ้นเนี่ยนะครับ อันนี้จากตอนแรกผมไม่รู้เรื่องโซน encoding ไม่รู้เลยนะ ไม่เคยทำวิจัยไม่รู้จัก Open Interest นะนะครับกราฟมันขึ้นมาอย่างนี้แล้วปักปักปักอย่างเงี้ยนะครับ ปัญหาของคนที่ไม่รู้อะไรเลยหรือว่าไม่ทราบมาก่อนเลย ไม่ทราบเรื่องบทวิจัยเลย sell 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 ยับยับเห็นไหมนะครับ ทีนี้พอ sell ยับยับแล้วเนี่ยปัญหาของการที่เราไม่รู้ว่ากราฟมันจะเอ้ยมันจะไปกระโดดยังไงเนี่ยคืออะไรรู้ไหมครับ คือสุดท้ายแล้วคุณก็จะต้องโดนลากขึ้นไปถึงบล็อกอยู่ดี แล้วไอ้ที่เรา sell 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 ไว้ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยที่เรา sell ไว้ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยก็ถ้าตามภาษาชาวบ้านก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับ ก็โดนโดนลากโดนลากไปแน่นอนเต็มบล็อกนะครับแล้วก็พอเป็นอันนี้ยืนยันเสร็จปุ๊บเนี่ยมาแปลง Data ในกราฟนะครับ มันก็เลยจะกลายเป็นแบบนี้ นี่นะครับ พอไปเป็นแบบนี้ปุ๊บทีเนี้ยสำหรับผมก็คือตรัสรู้เลยนะครับตรัสรู้เลยเห็นไหมเกิดอะไรขึ้นกับกราฟนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับกราฟอ่าเกิดอะไรขึ้นกับกราฟ แล้วก็เห็นอะไรบางอย่าง แล้วเราก็สามารถไป adapt ได้หลายอย่าง เห็นอะไรบางอย่างแล้วสามารถไป adapt ได้หลายอย่างนะครับอ่ะลองไปพอดดูนะครับ ทีละยี่สิบห้า plot plot ไปเนี่ย ก็จะเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ที่มันเป็นตัวยืนยันว่าทองคำมี Market Maker คอยทำราคาให้อยู่นะครับทองคำมี Market Maker มีรายใหญ่คอยทำราคาอยู่แล้ว รายใหญ่ด้วยความที่เงินมีจำกัดนะครับ ก็รับราคาเป็นโซนๆดังนั้นการที่เราทราบแบบนี้ว่ารายใหญ่เข้าราคาเป็นโซนดังนั้น เราก็จะต้องรู้ strategy ในการเทรดดังนั้นคำว่าดันทุรังนะครับเทรดสวนบล็อกนะครับ คงไม่มีใครจบคลาสนี้ไปแล้วไปเทรดสวนบล็อกนะนะครับอ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้